Hello everyone. Um, if you still recall, this is the third presentation on democracy as part of the English Learning Project by me, Piangdin Rak Thai. Um, the last time we talked about um, principles of democracy, and then we ran through a list of five principles. Um, we finished rule of law, freedom of press, and respect for human rights. We still have two more to go, um, active political processes and enlightened citizens. Um, sorry for the uh, absence, I guess. Uh, it's been more than about two weeks that we um, did not have the lessons. All right, so let's back. Uh, let's go back to um, the next episode. We focus on active political processes. ครับก็สวัสดีพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับ ผมเกริ่นสั้นๆว่านะนี่เป็น presentation ที่สามนะครับในหัวข้อเรื่อง democracy นะครับ democracy แล้วก็เราก็พูดถึงหลักการของประชาธิปไตยนะเราผ่านไปแล้วสาม สาม สามหลักนะครับ หลักแรกคือ the rule of law นะครับ หลักที่สอง freedom of press หลักที่สาม respect for human rights นะครับวันนี้ก็เป็นหลักที่สี่นะครับก็เหมือนเดิมก็คือผมเอาโค้ดที่น่าสนใจนะครับมาให้พี่น้องได้นะได้ได้นะพิจารณากันแล้วก็อ่านตามกันไปนะครับ เอาละนะครับ ก็วันนี้นะครับเรื่องของอันที่สี่นะ active active political political processes นะครับวันนี้ออกนอกบ้านมานะครับ รู้สึกจะมีอาการเป็นหวัดนิดๆอากาศเปลี่ยนเริ่มเริ่มจะนะอุ่นขึ้นนะครับ ก็แต่ว่ายังแข็งแรงนะครับ ยังสู้พอไหวอยู่ อาจจะมีอาการหวัดเล็กน้อยนะครับ อาจจะเป็นว่านอนไม่ค่อยพอนะครับ เอาละอ่ะอันที่สี่นะครับ um, Democracy is not a spectator sport. It is a participation sport. ประโยคแรกนะครับเขาบอกว่าประชาธิปไตยนั้นไม่ใช่กีฬาที่นะเน้นที่ผู้ดูนะ spectator ก็คือนะครับผู้ดูนะให้คนส่วนใหญ่ไปนั่งดูนะครับ It is a participation sport. สังเกตว่าเขาจะใช้คอมมาเอ่อ semicolon อยู่ตรงกลางเนี่ยนะครับ กลางสองประโยคนี่จริงๆนี่เป็นสองประโยคเลยนะฮะ ใส่คอมมาอย่างนี้ก็แปลว่า เวลาเราพูดเราจะหยุดนิดนึงนะครับ แล้วก็บอกประโยคที่ขยายความไป แปลว่าข้อความที่จะพูดต่อจากนี้ไปเนี่ยเป็นข้อความที่เกี่ยวเนื่องกันโดยตรง จะใช้คำเชื่อมก็ได้นะครับ อย่างตรงนี้ก็จะใช้คำว่า but แล้วเปลี่ยนเป็นคอมมาก็ได้ อันนี้เป็นหลักการเขียนถ้าเป็นเป็นการเขียนที่เป็นทางการนะครับ Democracy is not a spectator sport, but it's a participation sport นะครับก็ก็ได้เลยอย่างนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าไม่ไม่มีตัวเชื่อมเนี่ยเราก็ใส่ semicolon เวลาพี่น้องอ่านนะครับบทเขียนใดๆเนี่ยถ้ามีคอมมา semicolon นะครับหรือ period เนี่ยถ้า period ก็หยุดนานหน่อยนึง semicolon ก็หยุดนานขึ้นนานน้อยลงนิดนึง ถ้าเป็นคอมมาก็จะนะจังหวะการหยุดก็จะน้อยลงไปหน่อยนึงนะครับ นี่เป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาผมอ่านประโยคนี้ก็จะเป็นประมาณว่า <coughs> Democracy is not a spectator sport, it's a participation sport นะก็แปลว่านะอย่างที่บอกเมื่อกี้ไม่ใช่กีฬาที่ให้คนไปดูนะครับ แต่เป็นกีฬาที่ให้คนมีส่วนร่วม Next sentence. Next. It won't work if most people don't take part นะครับมันจะไม่ไม่ work ก็คือไม่ไม่ไม่เกิดผลนะไม่ไม่ไม่ทำงานก็คือไม่มีผลลัพธ์ใด ๆนะครับนะไม่ประสบผลสำเร็จนั่นเองนะ It won't work นะครับมันจะไม่ไม่ประสบผลสำเร็จ if most people don't take part ถ้าคนส่วนใหญ่นะครับ don't ก็ไม่ take part ก็คือ participation นั่นเองนะครับ participate นะคำว่า participation เป็นคำนามแปลว่าการมีส่วนร่วมนะครับแต่ว่า take part นะครับเป็นกริยา แปลว่า participate ซึ่งเป็นคำกริยานะครับนะถ้าคนไม่มีส่วนร่วมไม่ไม่เข้าไปมีส่วนร่วมเนี่ยนะครับก็จะไม่เกิดผลนะไม่ประสบผลสำเร็จ A lot of the trouble we've been having in the U S can be blamed on the lack of participation of so many people, small voter turnouts, et cetera นะครับ ก็บอกว่าปัญหานะครับ the trouble เนี่ยนะ a lot of ก็จำนวนมากนะครับ ปัญหามากมาย ที่จริงมีคำว่า that ต่อตรงนี้นะครับ แต่เราไม่ต้องใส่ก็ได้ลดไปถ้าเป็นภาษาพูดนะครับ หรือว่าภาษาเขียนก็แล้วแต่ไม่ต้องการให้มันยาวยืดเยื้อก็ a lot of trouble that we have been having in the United States นะครับ ก็ปัญหาต่างๆมากมาย ซึ่งเรานะครับได้มีกันมานะในประเทศสหรัฐเนี่ย นี่คือประธานของประโยคนะครับเนี่ยปัญหาต่างๆที่เราได้มีมาในสหรัฐอเมริกาจำนวนมากเนี่ย can be blamed นะสามารถจะถูกนะครับถูก blame ก็คือไปโทษนะไปโทษไปกล่าวหากล่าวโทษ โทษเราต้องไปโทษอะไรนะโทษก็ไปโทษ the lack of participation lack ก็คือคำนามนะครับแปลว่าการไม่มีนะครับการขาด the lack of participation การขาดการร่วมนะมีส่วนร่วม Of so many people ของคนจำนวนมากนะครับ so many people นะคนจำนวนมากนะครับ ซึ่งก็หมายถึงนะคอมมานี่ก็แปลว่า หรือไม่ก็ที่เรียกได้อย่างหนึ่งก็คือนะ small voter turnout นะเช่นยกตัวอย่างจริงจะใส่คำว่า for example นะนะ อี จี ก็ได้นะครับ e จุด g จุดเนี่ยนะครับยกตัวอย่างเช่น small voter turnout นะการไม่การ turnout คือการไปแสดงแสดงออกนะครับ การปรากฏตัวของผู้นะผู้ voter ผู้มีสิทธิ์ลงคะแนนเสียงก็คือการลงไปลงคะแนนเสียงในอัตราที่ต่ำนั่นเองนะครับนะ et cetera et cetera ก็คือและอื่นๆอีกมากมายที่แสดงเห็นว่าไม่มีส่วนร่วมนะครับ ก็คือไม่ไปลงเลือกตั้ง ไม่สนใจศึกษาข่าวคราวการเมืองนะนะครับไม่มีการตั้งกลุ่มการเมือง ไม่มีการแสดงออกทางการเมืองอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับนั่นก็คือการไม่มีส่วนร่วมนั่นเอง The more people who care enough to vote and who then stick around to see how their votes turn out, the better off we'll be นะครับอันนี้ประโยคนี้เนี่ยยาวๆเนี่ยครับจริงๆเนี่ยมันใช้สำนวนนะครับผมขีดให้หน่อยเห็นหน่อยหนึ่งนะสำนวนนี้เนี่ยนะเป็นสำนวนที่มีประโยชน์เลยนะครับ the more นะครับใช้คำว่า the more แล้วก็ตามด้วยประธานกริยาเป็น clause เนี่ยยิ่งแปลว่ายิ่ง ยิ่งคนนะครับ ยิ่งคนผู้ซึ่งนะใส่ใจเพียงพอต่อการที่จะไปโหวตและก็แล้วก็คนผู้ซึ่งนะ stick around นะอยู่รอนะ stick around ไม่ไปไหนนะครับ to see how their votes turn out เพื่อจะดูว่านะอยู่รอรอบๆแถวนั้นเพื่อที่จะดูว่านะครับผลการโหวตเนี่ยโหวตของเขานั่นนะออกมาเป็นอย่างไร turn out ก็ปรากฏออกมาเป็นอย่างไร ยิ่งมีคนนะครับ คนที่แคร์พอที่จะไปโหวตเสร็จแล้วก็อยู่รอเพื่อจะดูผลการโหวตมากเท่าไหร่เนี่ยเนี่ย the more เนี่ยนะครับ แล้วก็ the better นะครับ มันจะใช้คำ adjective นะครับในขั้นที่เป็นเขาเรียกขั้นกว่านะนะครับ comparative degree นะครับ ก็คือว่ามากกว่านะ better นะครับ more อย่างเงี้ยนะครับ มากกว่า the more people นะครับ เหมือนกับประโยคนี้เหมือนกับ the more you read the more you gain นะครับ พี่น้อง the more you read the more you gain เดี๋ยวผมใส่เข้าไปหน่อยหนึ่งแล้วกัน อ๋อ ตอนนี้มันอยู่ในโหมดนี่นะครับ ก็ก็แปลว่ายิ่งนะคนจำนวนมากที่สนใจนะครับ มีความใส่ใจที่จะไปออกไปโหวต แล้วก็อยู่รอเพื่อจะดูผลการโหวตเนี่ย ยิ่งมีคนเหล่านี้มากเท่าไหร่เนี่ยนะครับ the better off we will be นะครับ เราก็อยู่ในฐานะที่ดีกว่า ก็เป็นเรื่องดีกว่านะครับ เราก็จะ better off บางทีแปลว่านะครับ อยู่ในสภาพที่ดีกว่าเดิมนะครับนะครับ better off นะ ก็เราก็จะดีกว่าเดิมนะครับดีขึ้นนะครับ คือยิ่งมีคนไปโหวตแล้วก็ติดสนใจใส่ใจกับผลของการโหวตเท่าไหร่มากเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะยิ่งดีเท่านั้นนะครับเพราะนั่นแสดงว่ามีการนะมี participation นั่นเองไม่ไม่ใช่มี lack นะครับแต่เป็น full participation นะการมีส่วนร่วมอย่างสมบูรณ์ นะครับนี่ก็เขาเน้นประเด็นนะครับว่า active political processes เนี่ยกระบวนการ ทางการเมืองนะครับที่นะ active นะครับ active ก็คือกระตือรือร้นนะครับ <coughs> ทีนี้อริสโตเติลนะได้พูดประโยคไว้เขาบอกว่า democracy is when the indigent and not the men of property are the rulers ครับ Democracy is when the indigent the indigent and not the men of property are the rulers ประโยคกับประธานคือประชาธิปไตยเนี่ย คือเป็นอยู่คือนะครับ is มันจะเป็นไปได้มันก็คือนะเมื่อนะเมื่อใคร the indigent ถ้าพี่น้องอยากจะเดาเนี่ยนะ อยากจะเดาว่า indigent แปลว่าอะไรเนี่ยนะพี่น้องลองดูนะตรงนี้ and not ตัวนี้นะครับ indigent แล้วก็ไม่ใช่นะ not คำว่า not เนี่ยอยู่ตรงนี้ ก็แปลว่า indigent ความหมายมันจะต้องตรงกันข้ามกับไอ้คำว่า men of property ซึ่งพี่น้องคงเดาออกเราคงรู้นะครับว่า men of property คือพวกคนรวยอ่ะคนที่มีทรัพย์สมบัตินะครับ อ่า ไม่ใช่คนที่มีทรัพย์สมบัติ ในเมื่อไม่ใช่คนที่เป็นทรัพย์สมบัติก็แปลว่า the indigent ก็แปลว่าพวก ชาวรากหญ้านั่นเองชาวบ้านชาวช่องคนธรรมดานะคนพื้นเมือง คนท้องถิ่นนะเข้าใจคำว่า indigenous ไหมนะครับ indigenous ที่แปลว่าพวกเผ่าชนเผ่าต่างๆเนี่ยเผ่าดั้งเดิมอะนะคนดั้งเดิม ก็ต้องให้คนเหล่านี้แหละนะพวกชาวบ้านชาวช่องนี่แหละคนธรรมดาเนี่ยนะ คนชาวบ้านที่ไม่ได้ร่ำได้รวยนี่แหละไม่ใช่นักธุรกิจระดับสูงหรือคนร่ำคนรวยเนี่ยนะ ประชาธิปไตย เกิดขึ้นได้จะเป็นจะอยู่จะคือนั่นแหละนะก็ต่อเมื่อพวกชาวบ้านพวกนะคนธรรมดาคนยากจนคนทั่วไปเนี่ย นะครับและไม่ใช่พวกคนร่ำรวยที่มีเป็นเจ้าของทรัพย์สมบัติ are the rulers เป็นผู้ปกครอง นะครับ นั่นแปลว่าก็ต้องไปมีส่วนร่วมนั่นแหละจะเป็นผู้ปกครองได้นะครับ นะ นะ ruler สังเกตจะเติม s เข้าไปด้วยนะเพราะว่ามันมีคนจำนวนมากเข้าไปมีส่วนร่วมเพราะฉะนั้นถึงเราเลือกสสไปแล้วถึงแม้ว่าสสจะเป็นนายกเนี่ยจะเป็นคนที่เป็นนักธุรกิจระดับสูงร่ำรวยนะครับแต่ว่า นะครับจริงๆเราจะต้องไปคุมเขาชี้นิ้วให้เขามารับใช้ประชาชนนั่นก็แปลว่าเราก็ได้เป็น ruler เพราะว่าอำนาจนะครับ ruler นี่แปลกนะครับ ความหมายนี่นะครับเหมือนไม้บรรทัดเลยนะ <laughs> ความหมายเดียวกันเด๊ะเลยนะครับ ไม่ใช่ประชาธิปไตยเมื่อคือการที่ชาวบ้านหรือประชาชนทั่วไปเนี่ยไม่ใช่คนร่ำคนรวยนั้นเป็นไม้บรรทัดละยุ่งเลยนะครับ <laughs> Rulers ตัวนี้มาจากคำว่า rule นะ rule of law จำได้ไหม rule แปลว่าปกครองก็ได้ แปลว่ากฎเกณฑ์ก็ได้นะครับ ruler ก็คือผู้ปกครองนั่นเองนะครับ ก็นี่เรื่องสำคัญเลยนะครับ เรื่องของทางการเมืองเราได้คุยกันมาอยู่หลายครั้ง ต่อไปครับนะ Franklin D. Roosevelt นะครับ ประธานาธิบดีของสหรัฐ บอกว่า let's never forget that government is ourselves and not an alien power over us นะครับนี่คมเลยนะครับ Roosevelt ก็เราจงนะ never ย้ำเลยครับ อย่าลืมเด็ดขาดนะก็ต้องว่าพวกเรานะจงอย่าลืมเด็ดขาดว่านะว่า that government is ourselves รัฐบาลนั้นก็คือตัวพวกเรานี่แหละนะครับ พวกเรานี่แหละนะครับ and not an alien power นะ over us และนะเป็นคือพวกเราและไม่ใช่นะครับไม่ใช่ an alien power คือคนที่มีอำนาจซึ่งมาจากนอกโลก หรือเป็นคนแปลกหน้าน่ะ alien นี่จะแปลว่ามนุษย์ต่างดาวก็ได้ แต่ว่าถ้าอยู่ต่างนอกประเทศเนี่ยอย่างนะผมมาอยู่อเมริกาตอนที่ไม่ได้เป็นพลเมืองพลเมืองถาวรเขาเนี่ยนะครับก็ต้องถือว่าเป็นเอเลี่ยนนะครับเขาใช้คำนี้นะครับใช้เอเลี่ยนเลยนะครับ คนต่างด้าวนะครับเนี่ยเอเลี่ยนก็เขาบอกว่าไม่ใช่นะอำนาจจากต่างดาวจากต่างชาติข้างนอกที่ที่แปลกหน้าเนี่ยนะที่มีอยู่เหนือพวกเรานะครับ The ultimate rulers of our democracy are not a president and senators and congressmen and government officials, but the voters of this country นะครับเขาบอกเลย rulers the ultimate ก็แปลว่าที่แบบสูงสุดนะสูงสุดเถียงไม่ได้แล้ว ultimate เนี่ยนะครับนะครับสูงสุด ผู้ปกครองสูงสุดของระบอบประชาธิปไตยของเรานะครับนะ are not ไม่ใช่ไม่ใช่ president ไม่ใช่ประธานาธิบดี ไม่ใช่ senators วุฒิสภานะครับ and congressmen สสนะครับ and government officials หรือเจ้าหน้าที่ของราชการของรัฐนะครับ แต่เป็นใครครับ but นะไม่ต้องมี are ก็ได้นะ but are นะที่จริงอ่ะแต่มันคือนะครับ ก็ลดตัวนั้นออกไป คือ the voters of this country เป็นผู้ที่ลงคะแนนเสียงในประเทศนี้ เพราะนั้นเนี่ยใครที่ไปอ้างว่าประชาธิปไตยนะครับไม่จำเป็นต้องมีการเลือกตั้งนะนะครับ คุณกำลังเตะและหลักสำคัญหลักข้อนี้ออกไปนะครับเนี่ยนะครับ Karl Marx Karl Marx ก็นี่เป็นเจ้าของทฤษฎีคอมมิวนิสต์นะครับ สังคมนิยมแล้วก็คอมมิวนิสต์ท่านบอกว่า democracy is the road to socialism นะครับ democracy is the road to socialism socialism เนี่ยก็คือสังคมนิยม สังคมก็คือคนส่วนใหญ่ lism เนี่ยก็แปลว่าเป็นลัทธินะครับนะเป็นทฤษฎีเป็นลัทธินะเป็นความเชื่อเป็นระบบความเชื่อ ระบบสังคมนิยมนะครับเขาบอกว่าประชาธิปไตยคือหนทางไปสู่ระบบสังคมนิยม นั่นแปลว่าประชาธิปไตยนั้นต้องสร้างความสุข นะครับความมั่นคงนะครับความอยู่ดีกินดีให้กับคนให้กับสังคม society นะครับถึงได้เป็นเนี่ยประชานิยมเนี่ยคือคำนี้ครับแต่บ้านเราเนี่ยไปเน้นในเรื่องของ royalism นะ นะครับ การชื่นชม monarchy ครับ การชื่นชมกษัตริย์แทนที่จะเป็นสังคมนิยมคือประชานิยม วันนี้ประชานิยมกลายเป็นคำที่นักการเมืองเอาไปนะครับประนามนะครับซึ่งเป็นเรื่องเป็นเรื่องนะน่าขันนะครับไปเอาไปเอาไปประนาม นะครับ อีกประโยคหนึ่งนะครับประโยคสุดท้ายนะประโยคเดี๋ยวทำไมเดี๋ยวผมขออนุญาตออกแป๊บนึงนะครับ ประโยคหนึ่งน่าสนใจเลย เดี๋ยวนะครับ หน้าตามัน อ๋อเลื่อนได้นะครับเดี๋ยวอ๋อขึ้นได้นะครับโอ้ อืมเดี๋ยวนะครับ รู้สึกมันจะต้องเลื่อนตัวนี้นิดนึง อีกประโยคหนึ่งนะครับเป็นประโยคสำคัญเหมือนกันนะเรามาเรียนด้วยกัน ก็อีกสองประโยคนะครับโทษทีนะครับ Hunter S. Thompson นะครับท่านบอกว่า all the blood ตัวนี้ไม่ใช่ไม่ได้อ่าน blood นะครับอ่าน blood นะครับ blood แปลว่าเลือดนะครับ all the blood is drained out of democracy นะ เลือดทั้งหมดเนี่ย จะถูกเป็นไงถูก drain out ก็คือถูก นะเททิ้ง ถูกทำให้ออกจากนะออกไปจากตัวนั่นเองออกไปจากตัวของ democracy ก็เลือดของ democracy เนี่ยนะของประชาธิปไตยเนี่ยจะถูก drain ถูกเขาเรียกว่าเททิ้งนะครับเททิ้งหรือไหลออกไปจนหมดเนี่ย drain out drain นะ drained drained out นะ of democracy all the blood is drained out of democracy เวลาประโยคมันจบแล้วนะเนี่ยแต่ว่าเนื่องจากว่าเขาเขาจะเน้นเน้นนะ ตรงนี้ก็คือพูดอีกนัยหนึ่งนะขีด dash อย่างเงี้ยแล้วก็ dash ตรงเนี้ยแปลว่าตัวนี้เป็นตัวขยายข้างหน้านะครับก็บอกว่า พูดอีกนัยหนึ่งก็คือว่ามันตายนะมันตายไปแล้ว ประชาธิปไตยเนี่ยมันตายนั่นเองนะเมื่อเลือดออกไปจากตัว democracy ทั้งหมดเนี่ย มันตายเมื่อไหร่นะ when only half the population votes เมื่อนะ เพียงแค่ ครึ่งหนึ่งของพลเมืองของประชากรน่ะ ไปโหวต นะครับเพราะนั้นเนี่ยการไปลงคะแนนเสียงเลือกตั้งเนี่ยใครบอกไม่สำคัญสำคัญนะครับนั่น พี่น้องจะต้องเข้าใจเลยนะครับว่านั่นคือการหลอกลวง นะครับ เอาละนะทีนี้ประโยคสุดท้ายครับ To make democracy work, we must be a nation of participants, not simply observers. One who does not vote has no right to complain. โอ้นี่นะ ท่านลุยส์ลโมนะครับท่านบอกว่า to make democracy work การจะทำให้ประประชาธิปไตยเนี่ยมัน ทำงานได้หรือว่าเกิดผลเนี่ยนะครับ We must be a nation of participants. เราจะต้องเป็น uh, we must be a notion โทษที notion นี่แปลว่าความคิดนะครับ ความคิด ถ้า nation นี่เป็นชาตินะครับ We must be a notion of participants. อืมถ้า notion ก็ต้องแปลว่าความคิดนะครับ กรอบมีกรอบคิดนะ เราจะต้องมีกรอบคิดของการเป็น participants คือตัวเราต้องต้องเป็นผู้มีส่วนร่วมเป็นผู้เล่นนั่นแหละครับ ผู้มีส่วนร่วมผู้เข้าร่วมนะครับ not simply observers ไม่ใช่เป็นแค่ผู้สังเกตการนะครับ ดูเฉยๆเอาการอ๋อมันว่างั้นไอ้นั่นไอ้พวกนั้นสีแดงไอ้นี่มันสีเหลืองเออแล้วเราสีอะไรไม่มีสีอะไร เราทำอะไรไม่ทำอะไรไปโหวตไหมไม่โหวตเนี่ยนี่เขาเรียก observers นะครับ ประชาธิปไตยเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้ามีแต่ผู้ที่คิดว่าตัวเองรู้ตัวเองดี แต่ว่า observe เฉยๆ ไม่แสดงความเห็น ซึ่งการมีส่วนร่วมไม่ได้แปลว่าไปโหวตอย่างเดียวนะครับ มันทำได้ตั้งหลายอย่างฮะทีนี้ก็ To make democracy work, we must be a nation of participants, not simply observers. One who does not vote has no right to complain. คนที่ one นี่ไม่ได้แปลว่าหนึ่งนะ คนผู้ซึ่งนะ ผู้ซึ่งนะ บุคคลผู้ซึ่งไม่ได้ไปลงคะแนนเสียงนั้น has no right นะ ไม่มีสิทธิ์นะครับ สิทธิ์อะไร to complain ในการที่จะบ่น เพราะนั้นไม่ไปโหวตก็อย่ามาบ่นว่างั้นเถอะนะครับเอ่อก็ทั้งหมดนะครับ เป็นประโยคที่เกี่ยวข้องกับ active political processes นะครับ ทีนี้ก็อยากจะให้พี่น้องนะครับ ลองอ่านประโยคนี้ตามผมไปนะครับ จังสังเกตจังหวะการเว้นวรรคการเน้นคำต่างๆนะ ให้พอเป็นแนวนะครับ เริ่มนะครับจากข้างบนเลย Democracy is not a spectator sport. It's a participation sport. It won't work if most people don't take part. A lot of the trouble we've been having in the United States can be blamed on the lack of participation of so many people, small voters turnouts, et cetera. The more people who care enough to vote and who then stick around to see how their votes turn out, the better off we will be. Democracy is when the indigent and not the men of property are the rulers. Let us never forget that the government is ourselves and not an alien power over us. The ultimate rulers of our democracy are not a president and senators and congressmen and government officials, but the voters of this country. Democracy is the road to socialism. All the blood is drained out of democracy, it dies when only half the population votes.
To make democracy work, we must be a nation of participants, not simply observers. One who does not vote has no right to complain. ครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับเราเรียนช่วงนี้ก็ยังไม่ได้ลงไปเรื่องของ grammar อะไรที่เป็นหลักเป็นเกณฑ์นะครับเดี๋ยวจะค่อยๆเรียบเรียงนะโดยเฉพาะพี่น้องที่สนใจอยากจะเรียนภาษาจริงๆตอนนี้ก็เอาถือว่าให้เข้ากับบรรยากาศการเมืองนะครับก็เอาในเรื่องของหลักประชาธิปไตยมาย้ำให้พี่น้องอย่าลืมนะครับมีตอนอื่นๆก่อนหน้านี้ด้วยพี่น้องก็ตามนะตามฟังก็แล้วกันถ้านี่เป็นครั้งแรกที่พี่น้องฟังผมไม่แน่ใจว่าเสียงจะเบาหรือเปล่านะครับเนี่ยเท่าที่ดูนะครับไมโครโฟนขึ้นมาน้อยมากเหลือเกินนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับนะนี่คือ เจตนารมณ์ที่จะช่วยพ่อแม่พี่น้องในการนะครับ เก็บเอาความคิดทางการเมืองแล้วขณะเดียวกันก็ได้เรียนภาษาอังกฤษไปด้วยเล็กๆน้อยๆนะครับนี่ก็มีคำศัพท์มีอะไรอยู่หลายอันเหมือนกันพี่น้องก็ฟังแล้วก็อาจจะหยุดแล้วก็ฟังซ้ำนะซึ่งมันทำได้ถ้าอยากจะเห็นชัดๆพี่น้องจะต้องนะครับจะต้องอขยายสกรีนเป็นแบบ full screen นะซึ่งใน YouTube นี่พี่น้องสามารถจะทำได้นะครับก็ให้ดูแบบเต็มจอจะได้เห็นตัวอักษรอะไรเต็มที่นะครับก็คิดว่าเป็นประโยชน์นะพี่น้องนะถ้าเห็นว่าดีมีประโยชน์ก็ส่งต่อไปให้ญาติสนิทมิตรสหายพี่น้องลูกหลานนะครับที่อาจจะเป็นได้ประโยชน์จากการมานั่งดูคลิปนี้นะครับวันนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับลากันแบบภาษาอังกฤษนะบาย